จับแน่บ่จับแน่ทั้งยางเล่น มันหลายหลาย
เอาพี่เอาดีๆ พี่น้องโอ้มันบัถนัดเนาะ
คุณห้องจนจนขึ้นอีกเลย
ฟังฟัง เฮี้ยงไปว่าเห็นตาเลยพี่น้อง
อืมห้องอยู่ในป่า
อืมไม่เห็นตาเลย อันนี้จะขีดประมาณ โอ้พี่น้อง โอ้ยหอม อือหือพร้อมเสิร์ฟพี่น้องเพิ่มเสิร์ฟเอาเอาตักตักตัก ตักเลยปิดแก๊สจะเข้า
เป็นอย่างนี้เธอ
หืม
อัน ที่ปลาไหล เป็นโตมันบ่
ยังก่อน
ปลาไหล
ตัวใหญ่บ่
ห่วยตัวใหญ่เติบอยู่เด้ อืมหูมันอยู่
อืมหูปลาไหลพะนะ ตัวใหญ่ ประมาณจะขีด นี่ติ
ก็ประมาณบ่บ่ประมาณสองขีดนี่นะ
อืม
โอ้โอ้มันสิมาเหยียบข้างนี่ นี่
โอ้นี่หูมันติ
มึนๆอยู่
เดี๋ยวมันก็ออกมาเนาะ บ่เนี่ย โอ้พี่น้องพี่น้องโอ้เบิ่งกบพี่น้อง <laughs> เออพี่น้องเบิ่งกบกบกบ มึงดูหม่องมันอยู่โอ้ นี่นี่พี่น้อง กบน้อย <laughs> โอ้คุณ เออนี่พี่น้อง นี่ละปน กบหน้าปังพี่น้อง เอาเอาเอา
เธอบ่เอาแนวมาใส่ติ
ลงมาบัดแรกกับมันแล้ว
เธอบ่ได้เอาแนวมา
มาหักมาหักขาเด่น
บ่บ่หัก
ไปยังบ่เอาขวดมาสองอันเนาะ พุ่นพี่น้องฟังเสียงกบพุ่น ว่าที่ห้องอยู่ทางพุ่นหลับพี่น้องพุ่นทาง ทางพ่อง
เอ้ยเธอคือไปเหยียบ
หืม บอกอยู่บางหัน <laughs> ลืมข้าว
เหยียบมันไปหยัง
อืม เอา หวัดดีพี่น้องครับพี่น้องทุกคนทุกคนครับผม โอ้ เห็ดเห็ดเฟี้ยงซุ่มนี่มัน มีผู้กินบ่เหรอ
อืมก็สิบ่เฮ็ดอันนั้นติเธอ
เออ
เห็ดอันที่เฮาปลูกแหมเห็ดโคนน้อย
เออเห็ดคน
อืมป๊าดมาดอกงามแท้เฮ้ย
อืม
เป็นตาเอาไปกินแท้
นี่ นี่ นี่นี่อันนึงขันมันหลายขันมันหลายเอาเลยนี่ พุ่นนะพุ่นอู้พุ่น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 
ว้าย ว้ายมันยุบหลายเด้อ้าย
อืมอืมอืม นี่พี่น้องอืม คันมันหลายเอาเอาไป เอาไปนั่นเลยพี่น้องนี่
เห็นไหมมันดอกไงดี
ไปหมกเลยนี่
เขี่ยห้อยมันหยุบเต็มเลย
อืม
นี่แหละเห็ดข้นหน่อย
เห็ดข้น
อันเฮามัน ปลูกวังหันว่าเห็ดเฟี้ยงเห็ดเฟี้ยง
มันเป็นเชื้อ มันเกิดจากเชื้อเฟี้ยงเนาะ เบิ่งกันขันเห็นหลายก็จังสิเอาเด้อพี่น้อง <laughs> เออเก็บกองไว้นี่แหละโอ้พุ่นพุ่นพุ่น
เก็บเก็บร่วมกันไว้
พุ่นเด้ นี่แหละพี่น้องแนวสีมาเอา เอาเอาคือเลี้ยวเถอะ เก็บจะหน้าพี่น้อง นี่เห็นบ่เห็นบ่นี่ เห็นบ่คำมองมันอยู่ นี่พี่น้องเห็นบ่ เจ็ดจะหน้าครับเจ็ดจะหน้า โอ้ยเอาขวดมาอันเดียวเนาะ
เอาถุงปุ๋ยมาอยู่เด้ออันนึง
เอามาอยู่ พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ไปหมกพี่น้อง คักขนาดเลยหมก มองนี้เพิ่นเพิ่นปั้นไว้พี่น้องเพิ่นเฮ็ด หน้าปัง เพิ่นเฮ็ดหน้าปังแล้วเพิ่นปั้นไว้ครับเอาเอามาเอาเนี่ย
เปล่า โอ้เห็นกบ
ตา ตากบดิ สาวไอรีเห็นตากบ ของพี่น้องมันห้องฟังเสียงเขียดแล้วพี่น้อง โอ้ผมสิใส่ถุงปุ๋ยนี่ล่ะ <laughs> เอาถุงปุ๋ยมาอยู่ เขียดอีโม่ไงพี่น้อง โอ้ <laughs> แม่ไข่พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง หลายพี่น้องมันยุบถิ่มครับ คนอาจสิบ่รู้เนาะครับว่ากินกินได้เนาะ เดี๋ยวผมสิเก็บไปร่วมกันพี่น้อง อื้อ มุนหน่อยก็มุน พวกเขียดบ่มีมือว่างเอาเห็ดกันพี่น้อง มันมันบานบ่มีผู้ใดมาเอาครับ มันบาน อืมฟังเสียงกบ เอา เบิ่งเบิ่งพี่น้องสาวไวรีได้ข้าวเดียว
ข้าวเดียวได้บักหลาย
<laughs> พูดอ่ะข้าวเดียวได้นี่ เอา
มันหลายตาเหลี่ยมงามๆอยู่
เออ เอาตื้อถุงก่อน เขียดอีโม่น้อย โอ้ยฟังเสียงเขียดแล้วพี่น้อง <laughs> ภาษาบ้านก็เฮาก็หูแวล่ะพี่น้อง
นี่ล่ะ คุบคุบจนขี้ข้านคุบ เป็นแบบนี้ล่ะ
หูแวหูแว
ปีนั้นก็จังซี่ล่ะคุบจนขี้ข้านคุบ
บอกพี่น้องเขาค้มกันอีกแล้วครับ <laughs> นี่พี่น้อง ธรรมชาติเขาครับแต่ว่า <laughs> มันก็เป็น มันเป็นธรรมชาติของ มนุษย์คือกันครับเป็นอาหาร <laughs> ครับเป็นอาหารของคน เป็นอาหาร อีสานที่อร่อย ก็ว่าได้พี่น้อง คือบ่ตื่นตั้งเทียสองตัว นี่พี่น้องสามตัวเลย สามตัวเรียงกันเลยไปแล้วตัวนึง
เฮ้ยเขียดจะน่าหลายคัก
โอ้โห เอา บ่ได้ซ้ำ
ยังบ่ฮู้จักอันสิเอา
พยายามหา ที่มาของเสียงพี่น้อง อันนี้เขียดบางเงินนี่พี่น้อง นี่เขียดบางเงิน บางพื้นที่ก็กินครับแต่ว่าผมก็เคยกินกัน
ตัว
โอ้ เหงื่อออกกะ <laughs> เหงื่อออกแตกประภาคเลย
คักปานหยังแล้ว ปวดแอวกับปวดเด้ กบตัวนึงมันห้องอยู่เทิงพุ่นสิแม่นมันห้องอยู่คลองน้ำเฮาเด้
อืม นี่พี่น้องโอ้มันเห็ดกองเสียงห้อง
หอยเชอรี่ก็ไต่เต็มอยู่ แต่มันไต่ออกบ่บุ
เบิ่ง เบิ่งพี่น้องมื้อนี้อ่า อีเกิ้งสวยเด้พี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันอ่าสำคัญทางพระพุทธศาสนาครับเป็นวันวิสาขบูชาพี่น้อง
ไปแล้ว โอ้เป็นตามาหา
อื่นก็เป็น
นั่นวะเธอ เป็นตามาหาปลาไหลไหม
วันหยุด ครับเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ วันวิสาขบูชา ครับพี่น้องก็ที่ได้หยุดการหยุดงาน ไปวัดครับ แต่ว่าผู้ทำการทำงานก็ทำคือเก่าล่ะครับ
เขาสิลงไปฮอดพุ่นอยู่ติ เป็นจังปีนั้นบ่ค่อยลงไปฮอดพุ่นจักเที่ยเด้ มามื้อใดมันหลายหลาย
ที่ไปน้ำ น้ำไปเสียงกบซื่อๆดอก ห้าพอมัน
ไปไปเบิ่ง
เงี้ยงไป เงี้ยงไปเบิ่งปลาไหลน้ำ <laughs> น้ำมันใสพี่น้อง โอ้พอพออีกคมหนึ่งพี่น้อง ตัวน้อยตัวนี้ <laughs> เอา ไปก่อน
ไปอีกแล้วเขียดโม
ฮะ
ย้อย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 แล้ว
เอา หาจับเขียดกันพี่น้อง คือจะได้กบน้อยตัวเดียวลำน้ำหมอบ <laughs> ขันมันห่วงเสียเขาเนี่ยเห็ดตาลก็บ่ได้หรอกพี่น้องมันแค่ตื่นแต่ขนาดเขียดเอ่อจะหน้าก็ยังตื่น
อืม ตัวใดหมอบจังได้
เอาจังไปสรุปผลงานนะพี่น้องเด้อ ว่าสิได้หน่อยได้หลายทำใดครับผม ครับ
ปวดแอวแล้วนะครับ
ฟังเสียงเขียดพี่น้องเอ้ยฟังเสียงเขียด <laughs> ผู้ใดอยู่บ้านไก่ตั้งถิ่นหรือตั้งแดนครับ <laughs> นี่ละบรรยากาศท้องให้ท้องหน้าพี่น้องอีสานบ้านเฮาหาอยู่หากินครับพี่น้อง บรรยากาศกลางค่ำกลางคืนครับผมหาอยู่หากิน
คุณห้องอีกแล้ว
เบิ่งพี่น้องเสียงเดียนจ้าครับผม เสียงกบกับพ่อเสียงกบพี่น้อง
เดือนผู้ยิ่งติจ้า
มึงพี่น้องโคมอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เขาโคมกันอีกแล้วนี่น้องพี่น้อง <laughs> โอ้ได้หลายโคมแล้ว ได้สิบก็โคมแล้วพี่น้อง <laughs> สาวไอรี่ก็สิว่าแม่นแบบสิบคือขึ้นขึ้น
ได้หลายอยู่ซุ่มเป็นโคม
กันเขาเอาเป็นที่มันจับคู่ครับมันโค้มกันนี่พี่น้อง
ได้ไว้
อีกโคมหนึ่งพี่น้อง มันก็สิได้หลายเก่าๆมันสิได้เร็วครับ กับบ่โคมใหญ่พี่น้องตัวบ่ใหญ่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ เอาเอาไปซ้ำโอ้ยโอ้นี่นี่ <laughs> ได้คือเก่า <laughs> เดี๋ยวถึงสอง
กดออก
โอ้ นี่พี่น้อง เบื่อด้วยกินแหละพี่น้องอีสานบ้านเฮา ครับลงทงลงทา
คันไปเฮ็ดงาน คันไปเฮ็ดงานต่างถิ่นนั่นได้ยินเสียงเขียดฮ้องคิดฮอดบ้านคิดฮอดบ้าน
เห็นปะ อืม บ่หาปูหาปลากระจับเขียดพี่น้อง เบิ่งฟังเอารวด ครับอีสานบ้านเฮาคันผู้ใดไปเฮ็ด งานทั้งไกลทั้งต่างถิ่นกะ ฟังบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ครับหาอยู่หากินครับผม เสียงเขียด
แค่นี้น้ำไหล มันบ่ยอมออก
ฆ่ากันไหมเนาะ
บ่เบิดดอกเขียดหลายก็ดอก
ย่างไปเรื่อยๆ กำลังเข่าโค้มกัน
เอารถว่าเอาน้ำดอกเบิดทุโต สู้บ่ไหว
กำลังเข่าโค้มกันเด้ ขันมันไม่มิดนี่ได้ฮอดกบพุ่นเลย กบ มันอยู่อันน้ำคู่นี่มัน ลงมาเนี่ยมันก็ตื่นคน ช่วงดึกๆแล้ว ดึกๆมาแย่งเมืองมันเข่าโค้มกันแล้ว
นี่อ่ะควมหนึ่งนี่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  นั่นอีกคนนึงเถอะนั่นนั่น
เอาคือเขาห้อย
ไปดู
เอา
อยู่ในห้อยนั่นละ
ในตัวเดียว
ใส่สิขึ้นเมียได้เดี๋ยวนี้ นี่อีกคนนึงอ่ะ แม่นอยู่ นั่นอีกคนนึงเถอะ
เปิดถุงเลย
มันเต้นออกไหม ถุงปุ๋ยนั่นล่ะ
อันนี้จะขีดประมาณ
ใส่เถอะ บ่ประมาณ
หึ
ไก่เครื่องโลอยู่
ไก่เครื่องด้วย
เข้าไปจักทุ่ม เข้าไปทุ่มนึงนี่ล่ะ เดี๋ยวนี้ทุ่มเท่าไหร่แม่สองทุ่มเท่าไหร่
ประมาณชั่วโมง
เต อืมชั่วโมงกว่า
กว่าจักหน่อยอันนี้
บ่กล้าไปโดนเนาะเมื่อยปวดขาขี้ดินมันลม
อันนี้ก็สิ สามขีดสี่ขีด
หืมสิมาสามขีดหยังอันนี้ยังได้หลาย
เด้
อืมมันอยู่ในถุงซื่อเด้น่ะ
อืม
เห็นไหม
อืม
มันอยู่ในถุงซื่อ
ตายอยู่
ส่งได้หน่อยซื่อมันถ่วม
นอนนอนลงไปอันนี้ก็นอนลง ครับนี่แหละพี่น้องเขียดที่เฮาไต่มาเฮาก็มาลวกอ่าน้ำร้อนครับ ลวกน้ำร้อนเพื่อว่าเราสิได้จัดเมนูพี่น้อง เมนูอ่อม แต่พี่น้องผักเฮาก็มีผักเอ่อกันตงผักกันตงนะครับ ผักอีเลิศแล้วก็ผักอีตูครับ มะเขือสองหน่วยใส่อยู่ติ
บัว
<laughs> ผักอีตู ครับอันดับแรกเราก็ใส่ พริกแกงครับผม
ตำไว้ตำเอง
พริกแกงที่ตำไว้ครับมี ตะไคร้แล้วก็พริก
พริก หอมแดงกระเทียม
หอมแดงกระเทียมครับที่ตำไว้
เอาเผ็ดๆเนาะมันจั่งแซ่บ
เอาจัดๆ จังหน่อยครับจัดๆจังหน่อย
ถ้ามันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บ
ก็ว่าสิหมกแล้วพี่น้องแต่ว่ามันหลายขั้นตอนครับมัน สั่วสิได้กิน เอามาเฮ็ดเป็นเมนู อ่อม ปลาร้าลงไป ครับตามด้วยปลาร้าครับ
ปลาร้าต้มเอง
อืม สองช้อนซอยสองช้อนโต๊ะ
ทัพพี
ทัพพี แล้วก็ผงนัวพี่น้องผงนัว ปิดแก๊สได้ โอ้ หอมเลยพี่น้องเดือดได้ที่แล้วครับเพราะว่าเขียดนี่มันสุกบ่ยากพี่น้อง เฮาก็ใส่ผักคุณเลิศก่อน ใบชะพูพี่น้อง ผักอันนี้ก็ เพิ่ม บ่มีอ่อมบ่ได้อั่นบ่ใส่บ่ได้พี่น้องต้องต้องใส่เพราะว่ามันประเภทอ่อมนี่ครับผักอีเลิศครับ พู้นน่ะโอ้ยผักอีเลิศถึกความร้อนครับหอมห่วยเลยพี่น้อง ขาดอย่างเดียวพี่น้องผักชีลาวพี่น้องโอ้
อืมเพราะว่าอยู่ใกล้ตลาด
เพราะว่าเฮา มัน เฮ็ดยากพี่น้องบ่ได้หว่าน นะครับตามด้วยผักคันตงพี่น้อง ผักคันตง ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังฮึ
บ่รู้ ผักก้านตง
<laughs> ก้านตงติอืมเอา
แต่ละภาคเอิ้นบ่คือกัน
นี่ เอามันก็เป็นประเภทผักอ่อมล่ะพี่น้องผักอ่อม คันเฮาสิมา มาลวกกินมันก็เป็นหวานจ่อยลอยพี่น้องหวานจ่อยลอย แต่ว่าคันเฮามาใส่อ่อมใส่กับแกงหน่อไม้ก็แซ่บเดะพี่น้อง มันเป็นประเภท อ่อม อ่อมมากกว่าแกงพู้นล่ะ อันนี้ก็อยู่ข้างบ้านพี่น้องผักกันตรงนี่ครับ แล้วก็ตามด้วยผักหอมพี่น้อง ผักหอมกับของนะพี่น้องลกถอนไปครับ ต้นมันบ่ค่อยงามดอก
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว มันขนขามันเลยบ่งามปานใดครับ นี่นะครับ เพศผักที่หาได้ตาม ข้างบ้าน <laughs> โอ้ มาเด้อพี่น้องมาที่นี่หอมห่วยๆแล้วที่นี่ บ่ทันได้ปรุงหม้ออยู่ สุกแล้วละเขียดเอาอีตูมาใส่ไปที่นี่
รอผักหั่นล่ะ
เอา สุดท้ายพี่น้องสุดท้ายท้ายสุดตามด้วยแมงลัก อีตูพี่น้อง นี่แหละครับ บ่มี อั่น ผักชีลาวพี่น้องชีลาวกับลูกโดด
มันเผ็ดแล้ว
<laughs> เผ็ดแล้วแต่ว่าเผ็ดแล้วจัดๆแล้วพี่น้อง
ลูกโดดใส่ก็บ่มีผู้กินได้ดอกแต่มันเผ็ดแล้ว
อืม <laughs> มันต้องเป็นพริกอ่อนอีหลีเนาะลูกโดดพอ พอถือกินนี่ เอาปิดฝาสักครู่พี่น้อง อุ้ยหอม อื้อหือพร้อมเสิร์ฟพี่น้องพร้อมเสิร์ฟเอาเอาตักตักตัก ตักเลยปิดแก๊สจะเข้า
ปิดแก๊ส
นี่พี่น้องพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟอืม นี่พี่น้องตัวเขียด เขียดจะนาครับ โอ้หอมหอมเลยพี่น้อง อม เขียดจะนาใส่ผักกันตรงพี่น้อง ตรงผักกันตรง โอ้ยสีสัน นี่แหละพี่น้องเป็นอาหารอีสานเลยพี่น้องก็ว่าได้เป็นอาหารพื้นบ้านอีสานเลย แต่ว่ารสชาตินี่ ภัตตาคารบ่มีครับ เพราะว่าแซ่บกว่าภัตตาคารครับผมอาหารอีสานบ้านเฮานี่ครับ หากินยากครับผม มาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำแดงจึ่งครึ่ง
ครับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง เข้าไปไต่มาเข้าไปไต่มาเฮาก็มาเฮ็ดเมนูแล้วพี่น้องมาจัดเมนู แซ่บๆครับผมจัดเมนูแซ่บๆครับผมจัดเมนูแซ่บๆมาพี่น้องมากินข้าวนำกันนะพุ่นโอ้ยตอนเขียดพี่น้อง ตุยคำข้าวใหญ่ๆ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <laughs>